มาไหม มา มาพี่น้อง เก๋งเกียร์ออโต้ค่างวด 3,000 บาท ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมตากฝนป๋ายะจัดให้ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับ รถมาใหม่ รถบ้าน เจ้าของเป็นคุณครูมั่งหรือจำบ่ได้นะครับ เพิ่นเอามาเทิร์นเอารถกระบะไปนะครับ เอาเก๋งหน่อยๆมาจอดนะครับ เสียงดังๆดีบ่แม่นหยังเด้ ท่อซิ่งนั่นนี่ท่อซิ่งนะครับผมนะ ไม่ใช่เครื่องมันดังนะท่อมันดังนะครับ มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ เดี๋ยวหาล้อมิตซูใส่ให้ เดี๋ยวหาล้อมิตซูใส่ให้ คันนี้แต่งหล่อๆเลย ไมล์หลายเนี่ย ไมล์หลายเนี่ย ไมล์ 200,000 ได้เกียร์ออโต้ ภายนงภายในงามงาม 269,000 โลนะครับผม เอาไปกับราคาเพียงแค่นะครับ โอ้ย ฟังให้จบดีกว่า เดี๋ยวเบิ่งให้จบ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ ราคาพี่น้องฮ้อง โอ้ คือมาขายถูก ขายถูกแฮงแท้ป๋านะครับ ขายจังซี่บ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นสิได้ขายนำป๋าบ่ล่ะนะครับผม ไอ้มีสปอยเลอร์หลังเด้อหม่องนี่เอาไปเฮ็ดสีอยู่นะครับ นะ เอาสปอยเลอร์หลังไปเฮ็ดสีอยู่ มันบ่งาม นี่เบิ่ง โอ้ โช้คเดิมดากเดิมเลย เห็นบ่นี่ มีโช้คพร้อม แล้วก็ดากเดิม หัวนงหัวน็อตเดิม มีค้ำซี่ โอ้ย นี่นี่นี่ สปอยเลอร์หลังอยู่พี้นะครับ รถรับประกันเลย บ่ติดแก๊ส ได้ท่อซิ่งไทเทเนียมอีก อุ้ย โคตรสุด โคตรสุด ป๋ายะนี่เพิ่นใจดีแฮงนะครับ อีหยังกะเฮ็ดให้ลูกค้าหมดนะครับผม สีสวยๆนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ อันนี้อาบน้ำเฮ็ดสีมาใหม่หมดแล้วเด้ ตอนเอามานี่เว้ย เบิ่งบ่ได้เลย เป็นริ้วเป็นรอยนะครับ สีถลอกนะครับ แต่รถรับประกันเลยบ่ได้ชนนะครับ บ่ได้ชน บ่ได้เฉี่ยว บ่ได้ตีลังกา บ่พลิกคว่ำนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของป้ายแดง ไปเจ้าของเอามาเทิร์นเอานี่แหละนะ เดี๋ยวเบิ่งห้องเครื่อง พี่น้องเอ้ย ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมตากฝน นี่มาเอาคันพี้นะ ผ่อนถูกๆ ผ่อนสบายกระเป๋า ค่างวด 3,000 ได้เกียร์ออโต้นะครับ เปิดออกวะเนาะ เอา โช้คเสีย พี่น้อง เครื่องเดิมการันตีให้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ สลิงมันเสียดึงบ่ออกนะ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท 159,000 มิตซูบิชิมิราจปี 2013 เกียร์ออโต้นะครับ ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ป๋ายะรูปหล่อใจดีจัดให้ FC ป๋ายะเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันง่ายๆ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ป๋าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แจ๋ว